5 ปีที่พี่สมชายทำงานหนักในอิสราเอล ส่งเงินเดือนละ 50,000 บาทให้ภรรยาและลูกสองคน แต่เงินทั้งหมดถูกภรรยาเอาไปเลี้ยงผู้ชายคนใหม่ ทิ้งลูกให้ยายเลี้ยงโดยไม่ให้สตางค์เดียว พี่สมชายกับน้องมาลี คู่รักจากอีสาน รักกันมาตั้งแต่มัธยม แต่งงานตอนอายุ 22 มีลูกด้วยกันสองคน น้องโอ 8 ขวบ กับน้องแอม 6 ขวบ ทั้งคู่เคยเป็นครอบครัวเล็กๆ ที่อบอุ่น แม้ไม่ร่ำรวย แต่วันที่พี่สมชายตัดสินใจไปทำงานอิสราเอล เพื่อเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถ กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะ ที่รัก พี่จะไปทำงานอิสราเอล 2-3 ปี เก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถนะ คำสัญญาของสามีที่อยากให้ชีวิตลูกเมียดีขึ้น พี่สมชายทำงานก่อสร้าง ตากแดด 45 องศา วันละ 12 ชั่วโมง เก็บเงินส่งกลับบ้านเกือบหมดทุกเดือน แต่ 6 เดือนหลังจากไปถึงต่างแดน น้องมาลีเริ่มเปลี่ยนไป วิดีโอคอลน้อยลง อ้างว่างานยุ่ง ลูกเรียนพิเศษ ค่าใช้จ่ายเยอะ เธอขอเงินเพิ่มทุกเดือน และทุกครั้งพี่สมชายเชื่อภรรยา ทำโอทีหนักขึ้น ส่งเงินกลับบ้านจากเดือนละ 50,000 เป็น 70,000 ชั้นของความเจ็บปวดค่อยๆ ทับซ้อน พี่สมชายทำงานหนักต่างแดน ทุ่มส่งเงินทุกบาทเพื่อครอบครัว แต่แทนที่จะได้ความรักตอบกลับ กลับโดนหักหลัง ภรรยามีผู้ชายคนใหม่ เอาเงินไปเลี้ยงชู้ ทิ้งลูกให้ยายเลี้ยงโดยไม่สนใจ แม้แต่แม่ผัวก็ต้องออกไปขายของตลาดนัด หาเงินเลี้ยงหลาน ส่วนลูกถามหาพ่อทุกวัน ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่มีพ่ออยู่เคียงข้าง ปีที่ 5 พี่สมชายตัดสินใจกลับไทยโดยไม่ให้ใครรู้ อยากเซอร์ไพรส์ครอบครัว 15 พฤษภาคม ตี 2 เขาถึงหน้าบ้าน เห็นรถเก๋งคันใหม่จอดอยู่ นี่มันรถใคร เปิดประตูบ้านเข้าไป พบภาพที่ไม่คาดคิด ภรรยานอนกอดผู้ชายแปลกหน้าบนเตียงที่เคยนอนด้วยกัน พี่สมชายตกใจ น้องมาลีตื่นขึ้นรีบถาม พี่กลับมาทำไม เขาเสียงสั่น ลูกอยู่ไหน เธอหน้าซีด ตอบเสียงอ้อมแอ้ม ลูกไม่ได้อยู่บ้านนี้มา 2 ปีแล้ว อยู่บ้านแม่ ความจริงยิ่งกว่าตบหน้า เพราะลูกสองคนอยู่กับยาย อายุ 65 ปี ขายของตลาดนัด เลี้ยงหลานสองคนเพียงลำพัง ไม่เคยได้สตางค์จากลูกสาว เสียงเด็กสองคน พ่อ น้องโอ น้องแอม วิ่งมากอดพ่อทั้งน้ำตา พ่อหายไปนาน หนูคิดถึงพ่อ ภาพนี้ติดตรึงใจพี่สมชายตลอดชีวิต เขาพาลูกกลับบ้าน บอกกับภรรยาและชายอื่น เก็บของออกไปจากบ้านกู ทั้งมึงและผู้ชายของมึง น้องมาลีร้องไห้ขอโทษ พี่ หนูผิดไปแล้ว หนูจะเลิกกับเขา แต่ความจริงที่เจ็บยิ่งกว่า เธอท้องกับผู้ชายคนนั้นแล้ว 3 เดือน กรรมตามทัน เพียง 1 เดือนต่อมา ผู้ชายคนใหม่หนีหาย รู้ว่าไม่มีเงินก็ทิ้งไปหาผู้หญิงคนอื่น น้องมาลีถูกไล่ออกจากงาน เพราะยักยอกเงินบริษัท 200,000 บาทไปให้ผู้ชายคนนั้น รถที่ซื้อให้ถูกยึด ผ่อนไม่ไหว ไม่มีเงิน ไม่มีสามี ไม่มีงาน ต้องเลี้ยงลูกในท้องคนเดียว พี่สมชายฟ้องหย่า ได้สิทธิ์เลี้ยงลูกทั้งสองคน ส่วนแม่ของน้องมาลีออกมายืนยันต่อหน้าศาล ลูกสาวฉันไม่เหมาะเป็นแม่ ฉันขอเป็นพยานให้ลูกเขยเลี้ยงหลาน นี่คือเสียงของกรรมที่แท้จริง วันนี้พี่สมชายเปิดร้านอาหารอีสานเล็กๆ ในหมู่บ้าน อยู่กับลูกทุกวัน น้องโอน้องแอมเรียนเก่ง เป็นเด็กดี คุณยายยังช่วยดูแลหลาน ด้วยประสบการณ์นี้ พี่สมชายตั้งกลุ่ม แรงงานไทยในต่างแดน ช่วยเหลือคนที่เผชิญปัญหาเดียวกัน มีสมาชิก 5,000 คนทั่วประเทศ เขาฝากข้อความนี้มาให้ผู้ชายไทยทุกคน ผู้ชายที่ไปทำงานต่างแดนไม่ได้ทอดทิ้งครอบครัว แต่แลกชีวิตเพื่อให้ครอบครัวดีขึ้น เงินที่ส่งกลับมาทุกบาท มีเลือดน้ำตาและเหงื่อของสามีผสมอยู่ ภรรยาที่ดีจะเป็นกำลังใจให้สามีไม่ใช่แทงข้างหลัง ถ้าสามีคุณทำงานอยู่ต่างแดน วันนี้ลองวิดีโอคอลหาเขา บอกให้รู้ว่าคุณรักเขา การรอคอยมันทรมาน ทั้งที่ไปและที่อยู่ แต่ถ้ารักกันจริง ระยะทางไม่ใช่อุปสรรค ผู้หญิงที่คิดจะนอกใจ ลองนึกภาพสามีตากแดด 45 องศา เพื่อส่งเงินมาให้ทุกเดือน ผู้ชายที่มาวันที่สามีไม่อยู่ จะหายไปวันที่คุณไม่มีเงิน แชร์เรื่องนี้เตือนใจคนที่กำลังจะเดินผิด ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ 5 ปีที่พี่สมชายทำงานหนักในอิสราเอล ส่งเงินเดือนละ 50,000 บาทให้ภรรยาและลูก2 คน แต่เงินทั้งหมดถูกภรรยาเอาไปเลี้ยงผู้ชายคนใหม่ ทิ้งลูกให้ยายเลี้ยงโดยไม่ให้สตางค์เดียว พี่สมชายกับน้องมาลี คู่รักจากอีสาน รักกันมาตั้งแต่มัธยม แต่งงานตอนอายุ 22 มีลูกด้วยกัน2 คน น้องโอ 8 ขวบ กับน้องแอม 6 ขวบ ทั้งคู่เคยเป็นครอบครัวเล็กๆ ที่อบอุ่น แม้ไม่ร่ำรวย แต่วันที่พี่สมชายตัดสินใจไปทำงานอิสราเอล เพื่อเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถ กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะ ที่รัก พี่จะไปทำงานอิสราเอล 2-3 ปี เก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถนะ คำสัญญาของสามีที่อยากให้ชีวิตลูกเมียดีขึ้น พี่สมชายทำงานก่อสร้าง ตากแดด 45 องศา วันละ 12 ชั่วโมง เก็บเงินส่งกลับบ้านเกือบหมดทุกเดือน แต่ 6 เดือนหลังจากไปถึงต่างแดน น้องมาลีเริ่มเปลี่ยนไป วิดีโอคอลน้อยลง อ้างว่างานยุ่ง ลูกเรียนพิเศษ ค่าใช้จ่ายเยอะ เธอขอเงินเพิ่มทุกเดือน และทุกครั้งพี่สมชายเชื่อภรรยาทำโอทีหนักขึ้น ส่งเงินกลับบ้านจากเดือนละ 50,000 เป็น 70,000 ชั้นของความเจ็บปวดค่อยๆทับซ้อน พี่สมชายทำงานหนักต่างแดน ทุ่มส่งเงินทุกบาทเพื่อครอบครัว แต่แทนที่จะได้ความรักตอบกลับ กลับโดนหักหลัง ภรรยามีผู้ชายคนใหม่ เอาเงินไปเลี้ยงชู้ ทิ้งลูกให้ยายเลี้ยงโดยไม่สนใจ แม้แต่แม่ผัวก็ต้องออกไปขายของตลาดนัด หาเงินเลี้ยงหลาน ส่วนลูกถามหาพ่อทุกวัน ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่มีพ่ออยู่เคียงข้าง ปีที่ 5 พี่สมชายตัดสินใจกลับไทยโดยไม่ให้ใครรู้ อยากเซอร์ไพรส์ครอบครัว 15 พฤษภาคม ตี 2เขาถึงหน้าบ้าน เห็นรถเก๋งคันใหม่จอดอยู่ นี่มันรถใคร เปิดประตูบ้านเข้าไป พบภาพที่ไม่คาดคิด ภรรยานอนกอดผู้ชายแปลกหน้าบนเตียงที่เคยนอนด้วยกัน พี่สมชายตกใจ น้องมาลีตื่นขึ้นรีบถาม พี่กลับมาทำไม เขาเสียงสั่น ลูกอยู่ไหน เธอหน้าซีด ตอบเสียงอ้อมแอ้ม ลูกไม่ได้อยู่บ้านนี้มา 2 ปีแล้ว อยู่บ้านแม่ ความจริงยิ่งกว่าตบหน้า เพราะลูกสองคนอยู่กับยาย อายุ 65 ปี ขายของตลาดนัด เลี้ยงหลานสองคนเพียงลำพัง ไม่เคยได้สตางค์จากลูกสาว เสียงเด็กสองคน พ่อ น้องโอ น้องแอม วิ่งมากอดพ่อทั้งน้ำตา พ่อหายไปนาน หนูคิดถึงพ่อ ภาพนี้ติดตรึงใจพี่สมชายตลอดชีวิต เขาพาลูกกลับบ้าน บอกกับภรรยาและชายอื่น เก็บของออกไปจากบ้านกู ทั้งมึงและผู้ชายของมึง น้องมาลีร้องไห้ขอโทษ พี่ หนูผิดไปแล้ว หนูจะเลิกกับเขา แต่ความจริงที่เจ็บยิ่งกว่า เธอท้องกับผู้ชายคนนั้นแล้ว 3 เดือน กรรมตามทัน เพียง 1 เดือนต่อมา ผู้ชายคนใหม่หนีหาย รู้ว่าไม่มีเงินก็ทิ้งไปหาผู้หญิงคนอื่น น้องมาลีถูกไล่ออกจากงาน เพราะยักยอกเงินบริษัท 200,000 บาทไปให้ผู้ชายคนนั้น รถที่ซื้อให้ถูกยึด ผ่อนไม่ไหว ไม่มีเงิน ไม่มีสามี ไม่มีงาน ต้องเลี้ยงลูกในท้องคนเดียว พี่สมชายฟ้องหย่า ได้สิทธิ์เลี้ยงลูกทั้งสองคน ส่วนแม่ของน้องมาลีออกมายืนยันต่อหน้าศาล ลูกสาวฉันไม่เหมาะเป็นแม่ ฉันขอเป็นพยานให้ลูกเขยเลี้ยงหลาน นี่คือเสียงของกรรมที่แท้จริง วันนี้พี่สมชายเปิดร้านอาหารอีสานเล็กๆ ในหมู่บ้าน อยู่กับลูกทุกวัน น้องโอ น้องแอมเรียนเก่ง เป็นเด็กดี คุณยายยังช่วยดูแลหลาน ด้วยประสบการณ์นี้ พี่สมชายตั้งกลุ่มแรงงานไทยในต่างแดน ช่วยเหลือคนที่เผชิญปัญหาเดียวกัน มีสมาชิก 5,000 คนทั่วประเทศ เขาฝากข้อความนี้มาให้ผู้ชายไทยทุกคน ผู้ชายที่ไปทำงานต่างแดนไม่ได้ทอดทิ้งครอบครัว แต่แลกชีวิตเพื่อให้ครอบครัวดีขึ้น เงินที่ส่งกลับมาทุกบาท มีเลือด น้ำตา และเหงื่อของสามีผสมอยู่ ภรรยาที่ดีจะเป็นกำลังใจให้สามี ไม่ใช่แทงข้างหลัง ถ้าสามีคุณทำงานอยู่ต่างแดน วันนี้ลองวิดีโอคอลหาเขา บอกให้รู้ว่าคุณรักเขา การรอคอยมันทรมาน ทั้งที่ไปและที่อยู่ แต่ถ้ารักกันจริง ระยะทางไม่ใช่อุปสรรค ผู้หญิงที่คิดจะนอกใจ ลองนึกภาพสามีตากแดด 45 องศา เพื่อส่งเงินมาให้ทุกเดือน ผู้ชายที่มาวันที่สามีไม่อยู่ จะหายไปวันที่คุณไม่มีเงิน แชร์เรื่องนี้เตือนใจคนที่กำลังจะเดินผิด ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้